ศาสนานี่ก็มีมาทุกยุคทุกสมัย ทุกยุคทุกสมัย ของเรานี่ตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นต้นมานี่มันไม่ใช่ว่าจะมาล่มสลายในช่วงของพลเอกประยุทธ์ หรือพลเอกทั้งหลายก่อนๆนั้นนี่เขาก็ปฏิวัติกันทั้งนั้นแหละ ปฏิวัติกันทั้งนั้นแหละ คือการเมืองมันมาเล่นการพระศาสนาพวกหัวดำ พวกผ้าลายนี่ มันมาครอบงำผ้าเหลือง คือมันไม่ใช่หน้าที่ อย่างคณะกรรมการปฏิรูปพระพุทธศาสนาซึ่งมีนายเจิมศักดิ์ นายกวีศรีไร่นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ นายไพบูลย์นิติตะวันนายมโนเมตตา นันโท นายแพทย์นายแพทย์ดรมโนลหาวนิช นะไปหากินกาสำชันว่างๆเขาก็พา บาทหลวงไปหาเงินหาทองกับแม่บงกฎแดนมหามงคล ก็ เคยเอาต้นเทียนนี่ไปตามไล่ที่ว่าราชโอรส จุดมันกลางวันนี่แหละ ตามตั้งแต่โน่นนายโจนาธานดูดี้ ที่วัดไทยอาริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกา ตามมาจนถึงวัดนาคปรก นะเกือบจะตามไปถึงพรรคชาติไทยอยู่แล้ว ดันมาเป็นกรรมการปฏิรูปพระพุทธศาสนาอีก จำนวนสิบหกคนนี่เอาแค่เจิมศักดิ์คนเดียวนี่พระพุทธศาสนาไม่ไม่ต้องละไม่ต้องละ พระคุณเจ้าไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรเลยจอด นี่มาเป็นกระตัก เอ็ดเป๊เป็ดเนี่ยนกหวีดทั้งนั้น คือนกหวีดนี่ไม่ใช่เป็นศัตรูความเป็นเสื้อเหลืองเสื้อแดงไม่ใช่ศัตรู ความเป็นเสื้อเหลืองความเป็นเสื้อแดงไม่ใช่ศัตรู แล้วก็ก่อนหน้านี้นี่สื่อต่างๆนี่เราก็จรรยาบรรณจรรยาบรรณ สามสิบปีให้หลังนี่มีค่ายหมดเลย แต่ว่าความน่าเชื่อถือนี่ เดิมทีแปดสิบเก้าสิบ สื่อนี่มันให้การศึกษาให้ความรู้ให้ปัญญา ก็เรียกว่าสื่อทางไกลเรียนทางไกลสอนทางไกล ทุกวันนี้สื่อมันเป็นพิษ มีธรรมะสักเท่าไหร่ ให้ปัญญาสักเท่าไหร่ ให้สติสังคมสักเท่าไหร่ <coughs> มันจะเป็นค่ายของการเมือง เขาเอาสื่อเพื่อเป็นเครื่องมือ เอาไว้ถล่มคู่ต่อสู้ทางการเมืองเท่านั้นเองปัจจุบัน แต่ก่อนนี้สื่อสารมวลชน หนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์นี่ถือว่าเป็นฐานันดรที่สี่ ฐานันดรที่สี่ของสังคมไทยทุกวันนี้ มันต้องไปดูว่าใครเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นก็เตือนสังคมก็คือหนึ่งของรัฐบาลเอง ก็อย่าไปโอบอุ้ม พระทำผิดก็ว่ากันผิดอย่าไปสร้างสถานการณ์ คือเดิมทีนี่ถ้าเกิดว่าไอ้พวกโล้นห่มเหลืองออกมาแล้วก็พระหมด <coughs> ทุกวันนี้มันไม่ใช่ หมื่นสองหมื่นคุณลองไปโกนหัวแล้วก็ไปซื้อผ้าไตรแถวเสาชิงช้ามาห่ม แล้วมึงไปดื่มเหล้าให้เต็มที่นะให้ก็ถ่ายภาพไปด้วยนะ หมื่นหนึ่งมึงพอใจไหม ถ่ายภาพให้มันได้พร้อม <coughs> คือมันเล่นกันอย่างนี้ <coughs> มีภาพของพระออกมาเป็นรายวัน พระขายยาบ้าพระข่มขืนเด็ก <coughs> พระนาทะเลาะแย่งกันเป็นเจ้าอาวาส <coughs> นะพระแย่งสีกา มันเป็นเหยื่ออันโอชะ แต่เรื่องของพระแล้วก็เล่นสนุก เพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นเป็นการปรามกันไม่ถึงกับปราบ <coughs> นิคันเหนิคหาระหังปักคันเหปักขหาระหัง ไอ้นี่ใช้ได้ ข่มคนที่ควรข่มคือปราม